อ้าวรีวิวตัวนี้หน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ มารีวิว ลู่เดินนะครับ ลู่เดินล้อหน้านะครับ
B 5.8E
รุ่น B 5.8E นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองปรับระดับให้ดูนะครับ
ปรับความชันเป็นระบบแมนนวลนะครับ ดู นะฮะปรับความชันเป็นระบบแมนนวลเลยนะครับ
นะหนึ่งล็อก
เหล็กใหญ่แข็งแรงมาตรฐานมากนะครับ
สองล็อกนะครับ
นี่ฮะ ได้3 step นะครับ นะฮะเดี๋ยวเหมือนเราเดินขึ้นเขาก้าวขึ้นเนินอะไรประมาณนั้นนะครับผม เครื่องตัวนี้จะได้เอ็นร้อยหวายด้วยนะครับนี่นะฮะ หน้าจอเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมฟังเพลงได้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะมีฟังเพลงเป็นหน้าจอ LED อ่ะมาถือเลย
ตัวนี้ใช้ระบบชาร์จไฟอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ นะครับ ปั่นปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับ สตาร์ทได้เลยครับ
ปั่นชาร์จไฟในตัวนะครับผมจานอีเตอร์นะครับ
หน้าจอก็บอกเป็นเวลาระยะทางแคลอรี่ อัตราเต้นหัวใจนะครับ แล้วก็รอบความเร็วนะครับ เลเวลนะครับ นี่นะฮะ
ที่มือสามารถเพิ่มได้ลดได้
สามารถปรับที่มือได้เลยนะนี่ฮะ เพิ่มได้นะฮะ ลดได้นะครับ
เล่นนิ่มมากนะครับนะใหญ่ด้วยนะครับไม่ใช่ตัวเล็กนะครับลองดูกันนะครับ เห็นไหมครับตัวใหญ่มากนะครับเนี่ยสเต็ปหน้าตัวใหญ่และเอ็นร้อยหวายด้วยนะครับเห็นไหมครับ นี่ฮะ
ตัวนี้มี MP3 ด้วยครับ ฟังเพลงได้สบายเลยครับ
ฟังเพลงได้เลยได้ครับครบชุดเลยนะครับผม นี่นะฮะ
มีพัดลมเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่ฮะ พัดลมแรงมากครับ
ตอนนี้ราคาปกติของเราอยู่ 49,900 นะครับแต่ว่าลูกค้าสนใจก็ทักเข้ามานะครับใต้ลิงก์ใต้เพจนะครับทักเข้ามาเป็นเบอร์โทรติดต่อได้เลยนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับ ถูกกว่าที่อื่นแน่นอนนะครับเราการันตีเลยนะครับผม แต่ราคาเราเปิดอยู่ที่ 49,900 นะครับผมเป็นสินค้ากลุ่มในใช้งานในฟิตเนสโดยตรงนะครับ นี่นะ ก็จบรีวิวแค่นี้นะครับผมตัวนี้ไม่มีอะไรครับ